ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดเลยค่ะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ค่ะสวยงามค่ะ ค่ะ ขนาด9นิ้วรวมด้ามและฝักนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ เรามาชมใบมีดกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นลายจักรนารายณ์นะคะ เป็นลายที่หายากนะคะ ค่ะ ด้ามและกันแห้งค่ะ ค่ะ เก่าโบราณโบราณเลยนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คนไหนที่คอยเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วศิวนันท์มีดหมอก็ขอบพระคุณ มากๆเลยค่ะ สนใจติดต่อ 0631394897 นะคะ ค่ะศิวนันท์มีดหมอขอขอบพระคุณค่ะ